ท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องต้นปีสีนะครับ เราก็ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเลยนะครับ ก็สอบเรียนป่วยด้วย ตอนนั้นป่วยประมาณกี่เดือนอะ เป็นไข้หวัดใหญ่แล้วมั้งใช่1 เดือนไปแล้วรอการเจ็บคอก็เลยไม่ได้แค่ไปเที่ยวด้วย แล้วก็ติดเรียนติดสอบนะครับ การบ้านเยอะมาก เป็นกองเป็นภูเขา อย่างนี้เลย ดังนั้น เราก็จะมาเล่นเกม Popcorn Chef นะครับ เป็นเกี่ยวกับ เราจะต้องทำให้ป๊อกโลที่เขาจะ สุ่มออกมานะครับ ก็ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ก็ไม่เป็นไร นี่เราจะใช้แบบลูกเต๋าก็อันนี้แบบสุ่ม random ไม่เอา เราเอาแบบเซลฟี่กดใช้ ก็ผมอาจจะมากขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นกันดีกว่าไป กดตรงกลางเลย อันนี้นะครับ เราตอนนี้เราทำได้6คือเม็ดสีดำนี่คือ เราต้องให้มันพอดีกับพวกฝาเนี่ย คือพอดีถ้ามันมีอันนี้คือพอดี โอเค เราผ่านมาแล้วดัน อันนี้เราต้องใช้แบบกับปริมาณโอเค ผมกับปริมาณโอเคแล้วนะ จริงเอ อย่าล่วง โอเค ผ่านแล้ว นี่คือ2แล้วนะครับ2แล้ว เอาสักเป็นละอ่ะ เย่ โอเค เพราะว่ามันจะมีอันใหญ่มาแถมด้วยนะครับ เห็นไหม กะพอดีแล้วนะ เย่นี่คือพอดีนะครับ เราได้4แล้วเหลืออีก1ก็เป็น5โอเค เมื่อกี้มันอะไรโอเค ประมาณนี้เลย หรือเกิน เกิน คือถ้า2ชิ้นก็คือเราแพ้ มันจะใน mission เรา คือ no โอเค คือเราไม่ผ่านนะ เล่นอีกตานกะไม่ถูกอะ ถูกไหม ถ้าอวบๆมันจะกะถูก แต่ถ้ามันยาวๆเนี่ยเราไม่สามารถว่ามันจะได้ประมาณไหนใช่ไหมอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราคือโหลเมื่อกี้ที่เราแพ้ เนี่ย เราต้องกะให้มันพอดี นี่คือได้แล้ว โอเค อ้าว เพิ่ม โอ้โห พอแบบเลย โอเค หน้าสว่าง นี่คือพอดี แน่ๆ นี่คือพอดี โอเค อ่ะ ขอให้ได้5แล้วกัน ถ้าไม่ได้จริงๆก็ช่างแม่ง มันพอดี นี่น่าจะได้ ใช่ไหม ใช่แล้ว โอ้ my god 2เลย เอ้ย 3 แล้ว วันนี้เราต้องกะให้ดีๆมากเลย ป๊อปคอร์นเซลฟี่มันสามารถ อันนี้คือพอดีนะครับ ว่าไม่ใช่สูงแล้วเราสามารถจะเอาอันเยอะไหม เย้ปลล็อกจุกนมน่ารักตึ้ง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  เย้ บาย เจอกันใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอะไรมาเล่นคอยดูนะครับ บาย เจอกันคลิปหน้า บาย